พี่ทันตะวันบอกว่าตึกแถวอาคารพาณิชย์ควรเน้นเรื่องอะไร ตึกแถวอาคารพาณิชย์ควรเน้นเรื่องความรับผิดต่อบุคคลภายนอกค่ะพี่ สิ่งที่ตึกแถวเอ่ยอาคารพาณิชย์เอ่ยบ้านแฝดเอ่ยอันเนี้ยต้องระวังมากๆคือหมวดความรับผิดต่อบุคคลภายนอกค่ะ มันคืออะไรอะอาคารพาณิชย์แบบนี้นะพี่ สมมุติเป็น4ห้องติดกันค่ะ บ้านพี่คือห้องนี้พี่ประกบซ้ายประกบขวา พี่กำลังใช้ผนังร่วมกับเพื่อนบ้านอยู่อีก2หลัง ถ้าสมมุติว่าบ้านเราไฟไหม้ โดยเราเนี่ยเป็นต้นเพลิง เราเป็นต้นเพลิง มันต้องลามไปทั้งซ้ายและมันต้องลามไปทั้งขวาถูกไหมพี่ เสียบไปทางซ้าย เสียบไปทางขวาอย่างเงี้ย ซ้ายขวาเนี่ย ถ้าเกิดว่าบ้านเขาได้รับความเสียหาย จากบ้านเราที่เป็นต้นเพลิงด้วยความประมาทเผลอเลอหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ ไฟฟ้าลัดวงจรหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ แล้วมันทำให้ข้างๆบ้านเนี่ยเขาได้รับความเสียหาย ไอ้นี่ยังไม่พูดถึงบ้านที่หลังติดกับเราด้วยนะพี่ เพราะส่วนใหญ่อะห้องแถวอาคารพาณิชย์เวลาที่เขาทำอะ ตัวโครงการทั้งหลายอะมันก็จะต้องแบบหลังบ้านชนกันอีกถูกไหมเท่ากับว่ามันไม่ใช่แค่หลังซ้าย แล้วก็ไม่ใช่แค่หลังขวาแล้วล่ะพี่มันจะมีหลังบ้านด้วยเท่ากับ3หลังเลยนะ ถ้าบ้านเราเป็นต้นเพลิงเขามาฟ้องร้องเรา ถ้าเราซื้อประกันบ้านประกันอัคคีภัยบ้านเนี่ยแล้วเราซื้อในหมวดของความรับผิดต่อบุคคลภายนอกไว้ด้วย เวลาที่เพื่อนบ้านมาฟ้องร้องเรา บริษัทประกันจะเข้ามาช่วยเราจ่ายค่าเสียหายที่เพื่อนบ้านเนี่ยฟ้องร้องเราได้ค่ะ